มันก็บ่ว่าง
ฮะตอนนี้ก็ ไปเอาแคนมาเรียบร้อยนะพี่น้องไปหับเอาแคนมันใหญ่มันยาว ก็เลยจะไปหับเอา <laughs> ตอนนี้คุณพี่หมอแคนยาวกำลังไขอยู่ คุณพี่หมอแคนยาวไขแคนยาวพี่น้องเอ้ย เนี่ยกำลัง ไขอยู่เนาะ โอ้มาเอามาแรงโอ้ ของใหม่
แหม เงาเม็ดนึง
เฮ็ดใหม่เฮ็ดเก่า
นี่ทำไม โอ้บัดจะออกจากนี่หนักอยู่ ย่อจะทั้งน้ำทั้งมันคือจัง
มันค่ากองกระดาษเลยเบา
มันเลยคือจังเบา
มันขาดเลยขาดไปดู
อันนี้คือดวงเก่า ดวงเก่าอันนี้ดวงใหม่
ตั้งกันดูในสัญญา
ตั้งกันในสัญญาวันโอ้โห โอ้ยาวอะไร
โอ้เงาก็แต่ขึ้นคุณตอน
ประมาณนี้
ว่าสีเข้ม
ประมาณหนึ่งคืบเนาะ เสียง อาม รับรองคุณภาพ เนาะ จาก ลูกชาย พ่อสร้างหวัน มาสืบทอดแต่ละวะ พี่น้องโอ้เต่าแดง
โอ้มีหอดฉี่สูบมาให้พร้อม
อ่องตองให้สูตรพร้อมให้ไม่จิ้มเฮ็ดให้พร้อมไม่ให้เบิด
โอ้
ครบ โอ้ว่ามันง่าสร้างเบิ่งดู
เอาปากหาย
นี่ พี่น้องแนวแถมเพิ่นเอามาให้ปึก เพิ่นเรียกว่าหอยทะเลเนาะเป็นของดีกับสำหรับดิดแคน พี่น้องเขาบ่เป็นสร้างแคนบ่ฮู้ได้เนี่ยว่า พอดีบ่าวอีสาน โทรไปขอเพิ่นอันนี้ก็อุปกรณ์ให้เรียบร้อยอัน นี้คือ เขาเรียกอะไรภาษาอีสานเอิ้นขี้สูตร แต่ภาษาไทยเขาเอิ้นหยังเหนียว มูลเหนียวแมลง <laughs> มูลเหนียวแมลงแมงน้อยเนาะ อันนี้ก็หอยทะเล เอามาฝนเวลาเขาปึกเหรียญเนาะพร้อมด้วยไม้จิ้ม ไม้งัดไม้จิ้มโอ้ยขอบคุณหลายเด้อพอสร้างลือชัยเฮาเนาะที่เพิ่น แถมมานำเนาะพร้อมโอ้ยจะมันดีหลายเนาะขอบคุณหลายกันแล้วกันนะครับเด้อเนาะที่ แถมมาให้บ่าวอีสานพูดว่า มีการแถมหยังเรียบร้อยพร้อมมันคือว่า ไปติดหูแพ้วเนาะบัดนี้ก็ได้ ค่านี่พอดีเลยขีดสูตร <laughs> ฟังเสียงเนาะพี่น้องฟังเสียงเบิ่งว่าเป็นจังได๋โอ้แค้นมันจนบ่วิดกล่องมันยาวหลายไหม
มันก็ตัว
โอ้ยว่ามันเสียงสร้าง
เอามือ
โอ้อันเนี้ยติดเนี่ยติด ปิดหัวฟังทั้งซอยจักบาทฟังทั้งซอยทั้งซอยจักบาทแค่ใหญ่เฮา
โอ้มันใหญ่โพดลมบ่ถึงครับ
มันบ่ต้อง
โอ้ยเสียงไปสิผิดโพดนะ
เอาก็เสียงร่ำเขาก็เสียงไง
อ๋อ
บ้านเสียงสั่งห้อง
อ๋อ โอ้ย
มันสิล่ำน้ำล่ำยากไปแล้วพี่น้องเลย
มันต้องล่ำเป็นเสียงกระเทยโอ้ พูดแล้วเนาะอ๋อ อันนี้คือทางโปรสายโอ้ใหญ่หลายเนาะเสียงใหญ่ใหญ่ เอาขันเสียงบ่ถึงในล่ำใส่บ่ได้พี่น้องเสียง
เสียง
อันนี้คือใหญ่ใหญ่สุดแล้วล่ะว่าแค่12นี่คือใหญ่สุดแล้วเนาะ
ลม
ลองมาฟังทางรองมันดูว่าลองโอ้เสียงรองแห่งสิว่ามัน สั่งลมบะกุลาพายยามหมดแล้วบัดท่านี่ สั่งลมบะกุลาพายยาม ขึ้นผู้ขึ้นผาขาเจียสภาก็ว่าไปเนาะ
โอ้โหยเสียงนี่บ่ ตาฟ้าเอ้ย ฟ้าห้องโยน เสียงโยนโยน ฟ้าห้องทาง เสียงเงี้ยก็เสียง
<laughs>
ฟ้ามั ยองจึงพุงจึง
โอ้ลำใจขาดถ้าได้ภาษาลูกบ่ผม
โอ้ เสียงยายหมอนน่ะ เสียงมันก็ได้เสียง
ว่าคันเคียงก็ดังดีแต่ว่าเขาในเครื่องเสียงเรา
เอาเสียงผู้หญิงด้วย เอาเสียงผู้หญิงด้วย
โอ้ ยเสียง
นี่บ่
โพดแล้วโพดแล้ว
เสียงผู้หญิงด้วยอ่ะ
นะ เสียงสั่งลมบากุลาพยามนี่แหล้วเสียงมันยังเสียงไม่ใหญ่หมอลำระดับไม่ใหญ่วาดไปได้นี่
โอ้
เออ เอาบานฟังทั้งหน่อยทั้งยาวหน่อยเพิ่นเอิ้นว่ายาวหน่อยเนาะ
อันนั้นนี่ ลาใบไม้ คัน โลกันฟัง หมอลำก็จักว่าจังได๋ลืมนะ ที่ว่าก่อน
คักคักอ้าวนี่เพิ่นเอิ้นว่าแค้นรุ่นใหญ่ เนาะ มันต้องผีหม้อแค้นยาวเป่าพอดีมันใหญ่ <laughs> อ้าวคนกับคนกับยาวแค้นกับยาวเอาลองเบิ่งดู
โอ้ยมันไปบ่ได้ลมบ่มี
ลองเบิ่งนี่แต่ได้ เอาลองเบิ่งดูเอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
เป็นได้แค่ไหนเจ้า
อันเป็นจังได๋แค้นใหญ่ลองเบิ่งดู นี่ว้าคักหลาย
มันไงโพด
พอสั่งเลยใส่เฮาคักคักคัก
โอ้ โอ้มันเราบ่คือแค้นเขาเจ้าของจังเม็ดเว้ย
นั่น
ลมมันบ่ถึง
ลมบ่แดงมันใหญ่แห้งหลาย เออ
โอ้ไปบ่ได้ดอกฟาวแล้ว
เออ
มันฟาว
มันบ่ว่าได้ลมมันบ่ทันซื่อๆเนาะ
ลมบ่ทันถึง
อ่ะ
ต้องฝึกวิทยายุทธอีกโดน
นี่ก็ <laughs> วิทยายุทธดน
โดนโดนโดน
อ่ะขอบคุณหลายๆก็แล้วกันเด้อพอสร้างเฮาฮอดแล้วแค้นฮอดแล้วนะครับผม
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
แค้นฮอดแล้ว
โทรไปบอกเล่านะฮอดแล้วแค่นั้น
ขอบคุณหลายแล้วจังไดมีรายการจังไดก็จังว่ากันอีกทีหนึงอันนี้ไปรับอยู่ไปรษณีย์เพราะว่า อัน
ทีนี้ประกาศ
เพิ่นเอามาบ่ได้มันยาวหลายเพราะฉะนั้นมันสิขวางทาง <laughs> เนาะคันแกะออกพระแพร่มาผูกผ้ายก็สิแม่นอยู่ดอกนะเอ้าจังว่ากันอีกต่อไปเนาะคุณพ่อหมอแคนพ่อสร้างเฮาครับผมขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ